สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว eBay ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ่ายทำคลิปเนี่ยนอกสถานที่บ้างนะครับ ก็สำหรับสถานที่นี้นะโอ้โหน่ามามากนะครับ ผมแนะนำเลย เป็นร้านกาแฟนะครับ ชื่อว่าร้านกะละปะพฤกษ์นะมีทั้งกาแฟและอาหารก็อร่อยมากสำหรับร้านนี้ผมก็มาเป็นประจำนะครับ อยู่กับติดถนนใหญ่เลยนะจะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เส้นทางก็จะไปทางอำเภอพรหมพิรามนะอยู่ติดถ้าพี่น้องท่านไหนเนี่ยนะแวะผ่านมาทางพิษณุโลกเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาทานกาแฟที่ร้านกะละปะพฤกษ์กันนะครับ อยู่กับธรรมชาติเลยนะฮะเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ3เทคนิคนะครับในการที่จะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนะครับ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก่อนนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยทุกคนจะต้องมี Product ก่อนนะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่จะทำให้เรานะครับ รู้ว่าเราต้องขายอะไรก่อนนะครับ และวิธีการหา Product มาขายเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำ Research ก่อนนะครับเนาะก็ผมสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับ เรื่องของการหา Product มาขายนะครับ ก็คือ Product เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยที่ทุกคนเนี่ย จะต้องนะคะให้ได้ก่อนว่าความต้องการของคนซื้อเนี่ย นะในยุคนี้หรือว่าในเวลานี้นะครับ ยิ่งในช่วงโควิด -19 นี้เนี่ยโอ้โหเราจะต้องทำ Research Product เนี่ยให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะฮะถ้าใครนะครับไม่รู้จะหาอะไรมาขายเนี่ยผมได้สอนไว้แล้วนะครับ เรื่องของการทำ Google Trend นะครับ ก็คือการหาสินค้าที่เป็นเทรนด์ฮิต นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ สำหรับคลิปนั้นไว้ให้นะครับ ก็ทุกท่านสามารถไปดูได้นะครับ เรื่องของการทำ Product Research แล้ว Product มันจะต้องเป็น Product ที่มีความต้องการของลูกค้า นะมันจะต้องเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากขายนะ นักขายออนไลน์หลายๆคนเนี่ยจบ เส้นทางกันมาเยอะแล้วเพราะว่า ขายของในสิ่งที่ตัวเองอยากขายนะครับ สิ่งที่เราอยากขายเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่ความต้องการของลูกค้า ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสนะครับ แล้วก็ ลงทุนไปแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนนี่ก็ผลิตสินค้าก่อนนะครับ แล้วค่อยหาลูกค้า อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับ เราจะต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเราก่อน แล้วก็ หาลูกค้าก่อนนะครับ เราค่อยผลิตสินค้าออกมา เพื่อให้ตอบสนองกับ ลูกค้านั่นเองเนาะเพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ลูกค้าแล้วก็จะทำให้การขายออนไลน์ของเราเนี่ยตรงกลุ่มลูกค้ามากที่สุดนะคราวนี้มาดูหลังจากที่เราเนี่ยได้รู้แล้วว่าเราต้องการขายอะไรนะ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องมี Product นะครับ และ Product เนี่ยก็ต้องเป็นที่ตรงความต้องการของลูกค้า เทคนิคที่2นะคือหรือปัจจัยที่2นะครับที่จะทำให้การขายออนไลน์ของเราเนี่ยเทคนิคที่2เนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องนะครับมี ใจรักนะครับนะที่อยากจะขายออนไลน์นะครับเราต้องมีใจรักในการอยากที่จะขายออนไลน์ก่อนนะหลายคนนะครับ ทำออนไลน์แล้วเริ่มต้นทำออนไลน์แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะเพราะว่าไปโฟกัสในสิ่งที่เรื่องของตัวเงินก่อนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับบนโลกใบนี้นะครับเขาเคยพูดกันไว้ว่านะ นักธุรกิจหลายๆคนหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยในชีวิตเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าสิ่งที่เราลงมือทำนะครับแล้วสิ่งที่เรา กำลังทำอยู่เนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดจากความสุขและอยากทำก่อนนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราโฟกัสเงินมันแน่นอนนะครับในช่วงการทำออนไลน์แรกๆเนี่ยเราจะได้เงินช้ามากแล้วถ้าเราโฟกัสที่เรื่องเงินก่อนแน่นอนเลยหลายๆคนนี่ก็เป็นไงครับ เลิกนะเพราะว่าอะไรครับมันไม่ได้เงินไงนะทำในช่วงแรกมันไม่ได้เงินนะครับพอไม่ได้เงินเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าท้อแท้ไม่อยากทำต่อนะครับ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยจบเส้นทางการค้าขายออนไลน์ในข้อที่2นี้เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องโฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็มีความสุขกับการลงมือทำก่อนนะครับเขาบอกว่าถ้าเรามีความสุขกับการลงมือทำเนี่ยเดี๋ยวเงินทองมันจะตามมานะครับนะ ก็อันนี้เป็นเทคนิคที่2นะครับข้อที่2เนี่ยนะครับเราต้องโฟกัสในเรื่องของความสุขที่อยากจะทำก่อนนะครับสุขกับการลงมือทำเพราะว่าความสุขนี่แหละจะเป็นตัวนำทางเลยเหมือนกับเข็มทิศเลยนะที่จะพาให้เราเนี่ยไปประสบความสำเร็จกับธุรกิจออนไลน์ได้นะครับนี่คือเทคนิคที่2นะการที่เรามีความสุขกับการลงมือทำอย่าโฟกัสที่ตัวเงินก่อนนะครับเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสที่ตัวเงินก่อนเนี่ยจะทำให้เราเลิกล้มความตั้งใจ ได้แบบง่ายๆเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความสุขกับการลงมือทำเนี่ยเดี๋ยวเงินจะตามมาที่หลังนะครับเหมือนผมเลยมีความสุขกับการถ่ายคลิปทุกเช้ามีความสุขกับการขายของออนไลน์ทุกวันเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยทำออนไลน์เนี่ยได้อย่างมีความสุขและก็ยั่งยืนยาวนานนะครับเทคนิคที่3นะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเนาะ ในเมื่อเรามี product แล้วนะครับ เราโฟกัสที่ความสุขแล้วเรามีความสุขกับการขายออนไลน์แล้วเนี่ยเรื่องที่3เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยก็คือเราจะไปขายที่ไหนฮะเนี่ยคือเรื่องสำคัญเลยการที่เราจะขายของได้นะครับไม่ใช่ว่าเราทำ Product Research เรียบร้อยแล้วสินค้าตัวนี้ขายดีแน่นอนนะมีความเป็นต้องการของคนแน่นอนแต่เราไม่รู้จัก Marketing หรือเราไม่รู้จักการตลาดเราไม่รู้จักวิธีการขายเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเหนื่อยมากๆเลยวันนี้ผมมีแหล่งตลาดออนไลน์นะครับที่ทุกคนลงมือทำได้เลยเรียกว่าลงทุนเนี่ย0 บาทเลยปกติแล้วนะครับทุกคนเนี่ยถ้าเราจะขายของนะในแบบออฟไลน์เนี่ยเราต้องไปสำรวจพื้นที่ก่อนใช่ไหมครับพื้นที่ไหนนะมีคนเดินเยอะปากซอยมีคนเดินเยอะท้ายซอยมีคนเดินน้อยหรือว่าจะไปที่ตามแหล่งช้อปปิ้งต่างๆว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับหรือว่าจะเป็นโอ้โหในตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งช้อปปิ้งมากมายนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเจอลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องไปเอาของของเราเนี่ยไปนำเสนอขายนะครับใน ตลาดแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่านะครับในโลกของออนไลน์เนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับโลกของออนไลน์เนี่ยเราจะต้องรู้พฤติกรรมของผู้ซื้อนะครับ ว่า เขาชอบช้อปปิ้งแบบไหนนะครับหรือซื้อสินค้าออนไลน์แบบไหนนะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะครับการขายออนไลน์เนี่ยก็คือการแก้ปัญหาให้กับ ลูกค้านะครับสินค้าบางสิ่งบางอย่างนะครับลูกค้าไม่สามารถหาซื้อได้ในตลาดออฟไลน์ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาซื้อในออนไลน์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ออนไลน์แก้ไขปัญหาให้กับคนซื้อหรือลูกค้าของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการลูกค้ามีเวลาน้อยนะครับไม่มีเวลาไปเดินช้อปปิ้งทำงานตลอด 12 ชั่วโมงเลยต่อ 1 วันเนี่ยก็หมดเรี่ยวหมดแรงที่จะไปเดินห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับเขาก็ต้องมาซื้อที่ออนไลน์ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็นโอกาสของเราเลยเพราะฉะนั้นสินค้าของเรานะครับจะต้องตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้แล้ว4แหล่งนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยขายสินค้าออนไลน์ได้เลยนะ ที่แรกนะครับก็คือ Facebook นะครับ วันนี้ถ้าทุกคนยังเปิด Facebook เพจไม่เป็นอย่าตกใจแล้วก็อย่ากลัวนะครับเพราะทุกวันนี้แม่ค้าออนไลน์เนี่ยก็มาโพสต์ขายสินค้านะ ใน Facebook ส่วนตัวแล้วครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย 99% นะน่าจะมี Facebook กันทุกคนแล้ว Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็สามารถที่จะ ขายสินค้าได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วถ้าเกิดว่า เรานะครับไม่อยากจะโพสต์ขายใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยบางคนก็มีขีดจำกัดมีข้อจำกัดใช่ไหมครับก็สามารถที่จะโพสต์ขายสินค้าในกลุ่มได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ภาพไว้ให้นะครับนะว่าเนี่ยนะครับสามารถขายสินค้าได้ทั้งในทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็ Facebook กลุ่มได้เลยที่สำคัญนะครับ ทั้ง2อย่างเนี้ยคุณใช้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะต่อมานะครับแหล่งที่2เลยเนี่ยนะครับที่อยากให้ทุกคนได้ ลงเข้าไปทำนะครับก็คือ การทำวิดีโอคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับตัวสินค้าของเรานะ เนาะแล้วก็โพสต์ลงที่ YouTube เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าคนประเทศไทยเนี่ยเสพ YouTube เนี่ยเกือบทุกวันนะครับโดยเฉพาะการหาแหล่งความรู้นะหรือว่าการไป เอาสินค้านะครับไปทำคลิปทำโพสต์ขายเพราะฉะนั้น YouTube เนี่ยก็สามารถที่จะ ขายสินค้าได้เหมือนกันนะครับเราก็อาจจะทำเป็นเรื่องราวนะครับทำเป็นคอนเทนต์ทำเป็นวิดีโอเพราะว่าทุกวันนี้คอนเทนต์ที่ออนไลน์นะครับดีที่สุดนะเราเรียกว่าเป็นคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยโอ้โหเรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางที่2ที่จะเป็นการตลาดให้เราเนี่ยให้เราเอาสินค้าไปขายได้นะครับก็คือ YouTube นะแต่ว่าช่องทางนี้ทุกคนจะต้อง ออกหน้ากล้องนะครับนะแล้วก็มีความกล้านิดนึงนะครับในการที่จะ นำเสนอสินค้ามีความกล้ามีความรู้ในตัวสินค้า ที่จะนำเสนอนะครับทุกวันนี้ทำ YouTube แล้วก็โพสต์บน YouTube เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยแห่งที่3นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะได้รับความนิยมอย่างมากเลยในการค้าขายออนไลน์นะครับก็คือ การขายบน Instagram นะครับ Instagram เนี่ยเราก็ใช้บริการได้ฟรีเหมือนกันนะครับ ใจสังเกตดูได้ว่านะครับทุกวันนี้จะมีดารานักร้องนักแสดงนะครับโอ้โหไลฟ์สดขายของนะครับบน Facebook เนี่ยบน Instagram เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือ TikTok นะครับกำลังมาแรงมากๆเราสามารถทำวิดีโอแบบสั้นๆเกี่ยวกับสินค้าของเราเนี่ยเนาะแล้วก็โพสต์ไปบน TikTok ได้นะครับแล้วก็จะทำให้เราเจอลูกค้ามากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยนะ3เทคนิคนะครับที่ผมฝากวันนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะผมมีอีกเรื่องนิดนึงนะครับ ถ้าอยากจะให้คุณประสบความสำเร็จแบบง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนต้องออกมาทำคลิป นะครับที่เป็นคอนเทนต์หรือไม่ก็ไลฟ์สดนะ ผ่านช่องทาง YouTube Facebook หรือไม่ก็ TikTok หรือไม่ก็ Instagram ก็ได้นะครับเนาะครับก็วันนี้เป็นเรื่องราวดีๆเนาะเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะครับ3เทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมเอามาฝากทุกคนเนี่ยแล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีความรู้ ที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้งานได้แล้ววันนี้ก็ขอบคุณสถานที่มากๆเลยนะครับที่อนุญาตนะครับให้ถ่ายทำแล้วก็เป็นร้านกาแฟนะครับชื่อว่าร้านกะละปะพฤกษ์นะฮะผมพาดูนะครับเนี่ยโอ้โหเรียกว่า บรรยากาศนะครับ ของ ร้านเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะอยู่ข้างทางนะครับ นะฮะ นะครับนี่ก็ชื่อร้าน ส่วนนี้จะเป็นส่วนของCoffee นะครับ นะ Coffee นะ ใครที่ผ่านมาทางพิษณุโลกเนี่ยนะครับ ก็แวะมาชิมกาแฟนะครับเขาก็มีกาแฟนะ มีเมนูนะครับอาหาร เยอะแยะมากมายเลยเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากมาอุดหนุนร้านพี่เขาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจที่ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ